สวัสดีจ้าทุกคน เราต้องไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัวด้วยนะ เวลาที่เราโพสต์เนี่ย ให้เราเลือกโพสต์แบบเป็นสาธารณะ เห็นไหม คุณกำลังคิดอะไรอยู่ นี่ แตะเข้าไป แล้วมันจะมีตรงคำว่าเฉพาะเพื่อน เพื่อนเฉยๆ ให้เราติ๊กเข้าไปเพื่อเลือกเป็นสาธารณะ แล้วก็กดบันทึกเรียบร้อยไว้เลยค่ะ เวลาเราจะโพสต์รูปภาพหรือวิดีโออะไรก็ตาม คนถึงจะเห็น แต่อันนั้นมันจะเฉพาะเพื่อนเรา ดังนั้นให้โพสต์เป็นสาธารณะ เห็นไหม บางคนนี่ก็โพสต์เฉพาะเพื่อน เดี๋ยวขอยกตัวอย่าง ถ้าโพสต์เฉพาะเพื่อนมันจะบ่เห็นเด้ เดี๋ยวขอดูก่อน เฉพาะเพื่อน จะมีแค่คนที่เป็นเพื่อนกับเราเห็นเท่านั้น ใครที่ไม่ใช่เพื่อนเราก็จะไม่เห็น เดี๋ยวโค้ชเอาให้ดู นี่ล่ะ เก่งกันจังเลย เป็นสาธารณะหมดเลยเว้ย แล้วเพื่อนคนไหนที่โพสต์ลบๆ <laughs> หน้าเฟซ โค้ชจะบอกนะ ไป unfollow ได้เลย เข้าใจไหม ก็คือเลิกติดตามไปได้เลย สมมุติ พัชรินฟินมอ ยกตัวอย่าง โอ้ย พัชรินอินสมอะไรนี่ แตะเข้าไป โพสต์อะไรลบๆ ใช่ไหม สมมุติ ให้เราไปตรงจุดสามจุดหน้าเฟซเขา นี่ตัดฉับไปเลย แล้วทำยังไง มันจะมีตรงคำว่ากำลังติดตาม ถ้าเขาโพสต์เรื่องลบๆ ยกตัวอย่างเฉยๆ นะ กดเข้าไป ตรงกำลังติดตามจิ้มเข้าไป แล้วมันจะมีตรงคำว่าเลิกติดตาม ใครที่โพสต์เรื่องลบๆ แล้วเป็นแบบนี้ เลิกติดตามไปเลยครับ เลิกติดตามเฉยๆ การเลิกติดตามเนี่ย มันจะทำให้เรายังไม่เลิกเป็นเพื่อนกับเขา แต่เราจะไม่เห็นสิ่งที่เขาโพสต์ เขาก็ยังเป็นเพื่อนกับ Facebook กับเราต่ออยู่ แต่เราไม่ได้เห็นข้อมูลที่เขาโพสต์ ตัดฉับแบบนี้เลย หรือเลิกเป็นเพื่อนเลยก็ได้ยิ่งดีค่ะ เข้าใจไหม ให้กดตรงเลิกติดตามแบบนี้ เลิกเป็นเพื่อนเลยก็ได้ค่ะ <laughs> ใครที่โพสต์อะไรลบๆ เรื่อง ถ้าโค้ชนะ ใครที่โพสต์เรื่องเจ็บป่วย ขยายเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องที่ตัวเองไม่ฟิน เรื่องที่ตัวเองไม่อยากให้เกิดขึ้น แล้วเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา ไวเบรชั่นอย่างนั้นคือตัดฉับได้เลยครับ ตั้งค่าเรื่องเฟซเนี่ย ไปตั้งค่าการโพสต์เป็นสาธารณะด้วย ทำตามนั้นได้เลยนะ